เมนูผัดผงกะหรี่ที่ครัวเตยหอมก็อร่อยไม่แพ้ใครนะครับ วันนี้ลูกค้าเอาปูมาให้เราผัดผงกะหรี่ ปูของลูกค้ามีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ เราจะล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดเป็น สี่ ส่วนสำหรับ หนึ่ง ตัวสำหรับลูกค้าท่านนี้ก็ไม่ได้ขออะไรมาเพิ่มเป็นพิเศษนะครับ เราก็ทำตามสูตรของเราได้เลยสำหรับผักที่จะใส่เตรียมตามนี้ได้เลยนะครับ หอมใหญ่สักหนึ่งหัวพริกชี้ฟ้าเขียวสักสองเม็ดพริกชี้ฟ้าแดงสักสองเม็ดนะครับ แล้วก็ขึ้นช่ายสักหนึ่งต้นต้นหอมสัก สองสาม ต้น ขั้นตอนต่อไปตอกไข่ไว้สองฟอง เพื่อนๆจะใส่สามฟองก็ได้นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผาสองช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมันน้ำพริกเผาหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามมาด้วยนมสดสัก สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นตีให้เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ พักไว้ก่อน แล้วก็อย่าลืมกระเทียมสับละเอียดสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เปิดไฟตั้งกระทะได้เลย ใส่กระเทียมสับลงไปผัดให้หอมครับ หลังจากนั้นใส่ปูที่เราเตรียมไว้ลงไปผัดได้เลย ผัดให้เข้ากันสักประมาณสองนาทีครับ แล้วก็ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลย หลังจากที่เราใส่ผักลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆผัดให้เข้ากันอีกสักรอบหนึ่งครับ เติมน้ำซุปได้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็ปิดฝาผ่านไปประมาณสามนาทีครับ เปิดฝาได้เลย เราจะเริ่มปรุงรสกันด้วยซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะครับ ฝาเขียวหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายเล็กน้อย ส่วนผงกะหรี่หนึ่งซองห้าบาท ผมจะใส่หมดไปทั้งซองเลยนะครับ หลังจากที่เราปรุงรสเสร็จเรียบร้อยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักรอบหนึ่งครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมและขึ้นช่ายตามลงไปได้เลย หลังจากนั้นเราก็จะใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้เทราดลงไปให้ทั่วกระทะ พักให้ไข่ของเราเซ็ตตัวสักประมาณครึ่งถึงหนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันอีกสักรอบหนึ่งครับเติมพริกไทยป่นเพื่อเพิ่มความหอมด้วยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับ ปูผัดผงกะหรี่ที่ครัวเตยหอมพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนครัวเตยหอมนะครับ